สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์บอลกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวัน ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย @ตูน33 นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ @ตูน33 นะจ๊ะ ค่ำคืนวันเสาร์นะครับกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะไปเริ่มมาที่4ทุ่มตรงจ่าฝูงอาร์เซนอลดวลกับอันดับ12วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สนะครับอาร์เซนอลชนะ4แพ้1วูฟชนะ2เสมอ1แพ้2ฟอร์มต่างกันชัดเจน head to head อาร์เซนอลก็ข่มกระจาย5นัดหลังที่เจอกับวูฟเนี่ยอาร์เซนอลชนะ4แพ้วูฟเกมเดียวนะตัวเล่นครับอาร์เซนอลวันนี้วิลเลียมซาลิบาเดแคนไรส์บุคาโยซาก้าส่วนวูฟนะครับมีแม็กซ์คิวแมนบูบาก้าตาโอเร่แล้วก็ฮวางฮีชานคู่นี้อาร์เซนอลบังคับชนะห่าง2ประตูแฟนถึงจะเฮได้1ประตูไม่พอซึ่งที่ดำดูแล้ว1ประตูกับ3แต้มอาร์เซนอลใส่กระเป๋ารอเลยพวกเขาเล่นในบ้านแข็งแกร่งมากฤดูกาลนี้และน่าจะยิงวูฟได้2ลูกขึ้นไปด้วยนะเพราะนั้นวันนี้มองเจ้าถิ่นนะครับจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอล ไปต่อกันที่เที่ยงคืนครึ่งนะอันดับ15น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ดวลกับ19เอเวอร์ตันนะครับฟอเรสต์ชนะ1เสมอ1แพ้3เอเวอร์ตันชนะ3เสมอ1แพ้1แต่เอเวอร์ตันโดนตัด10แต้มจาก Premier League ทำให้หล่นมาอยู่อันดับ19ตรงนี้นะ head to head เอเวอร์ตันดีกว่าชนะ2เสมอ2แพ้ฟอเรสต์ไปเกมเดียวจากคณะล่าสุดที่เจอกันตัวเล่นนะครับฟอเรสต์วันนี้นะมูซ่าเนียคาเต้บองแกนกิฟไว้และกองหน้าอย่างคริสวูดส่วนเอเวอร์ตันนะครับเจมส์ทาคอฟสกี้เจมส์การ์เนอร์แล้วก็โดมินิกคาเวิร์ตลูวินคู่นี้เสมอไหนเสมอกันโอ้โหเจ๊ดำมองว่าสูสีมากคู่นี้ฟอเรสต์เล่นในบ้านก็ดีส่วนเอเวอร์ตันนี่กระเสือกกระสนมากๆบอลแบบนี้เจอกันโอกาสแบ่งแต้มมีสูงแต่ยังแอบเชื่อเล็กๆว่าถ้าจะมีผู้ชนะเอเวอร์ตันดูมีแรงจูงใจที่ดีกว่าอย่างแย่คือเสมอตัวมองทีมเยือนครับเอเวอร์ตัน ปิดท้ายที่คู่ดึกครับตี3ตรงอันดับ7นิวคาสเซิลยูไนเต็ดดวลกับ6แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะนิวคาสเซิลชนะ2เสมอ1แพ้2แมนยูไนเต็ดชนะ3เสมอ1แพ้1ฟอร์มไม่ได้ต่างกันเยอะ head to head นิวคาสเซิลเหนือกว่า5นัดล่าสุดที่เจอแมนยูไนเต็ดนิวคาสเซิลชนะ2เสมอ2แพ้ยูไนเต็ดแค่เกมเดียวนะตัวเล่นนะครับนิวคาสเซิลวันนี้จะมาลัตเซลนะครับโจลินตันและกองหน้าเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักนั่นเองนะส่วนแมนยูไนเต็ดนะมีแฮร์รี่แม็กควายบรูโน่แฟร์นันด์แล้วก็รัสมุสฮอยลุนคู่นี้นิวคาสเซิลบังคับชนะในบ้านตัวเองกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่เสมอพังทั้งแถบซึ่งจะทำดูแล้วโอกาสเสมอมันก็มีเพราะแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยมันเล่นเกมรับเต็มตัวแน่นอนวันนี้แต่นิวคาสเซิลในบ้านไว้ใจได้หลายต่อหลายทีมมาหมดอนาคตที่นิวคาสเซิลเล่นในบ้านมาแล้วเพราะวันนี้ยูไนเต็ดไม่น่ารอดฟอร์มก็ไม่ได้ดีอะไรวันนี้เบียดเบียด1ประตูเจ้าถิ่นน่าจะพอไปไหวนะครับมองไปที่นิวคาสเซิล สรุป3ทีมจะทำความเป้าค่ำคืนวันเสาร์กับ Premier League อังกฤษนะอาร์เซนอลเอเวอร์ตันและนิวคาสเซิลฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรานะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะพรุ่งนี้มาคำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ